นี่คือซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันอีกองค์หนึ่ง ครับจัดอยู่ในพิมพ์ไหนอะไรยังไงเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้มีเยอะเท่าไหร่ผมก็มีเท่าที่นี่แหละ ที่ผมสะสมไว้แต่ เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอะไรผมก็ไม่ค่อยได้ มีเยอะๆผมก็เลยไม่กล้าการันตี แต่พิมพ์นี้ก็ใกล้เคียงกับองค์เมื่อกี้เพราะว่า พระหลวงพ่อโหน่งว่าใหญ่เล็กนั้นมันห่างกันไม่มากครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กเพราะผมไม่ได้มีแบบมากมาย แต่สิ่งที่ผมมีเนี่ยผมมาถ่ายทำถ่ายทอดให้ได้ดูนี่ก็คือพระ ที่ผมมีอยู่ที่ผมบอกว่าได้แท้อะไรยังไงผมก็เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูกันเพราะผมสะสมมา ครับ แล้วผมก็เห็นว่าพระทุกวันนี้ส่วนมากเนื้อพระจะไม่ค่อยได้ครับ ผมก็เลยพยายามเอาถ่ายทำที่ผมว่าเห็นว่าได้ก็คือพระที่ผมมีอยู่นี่แหละมาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากัน ครับนี่คือหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน ที่ผมมีอยู่ครับ แต่ครูบาอาจารย์จะจัดอยู่ในพิมพ์ไหนพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอะไรผมไม่ค่อยสันทัด เพราะผมไม่ได้แบบมีมากมาย ในพระที่มีอยู่ผมก็เลยแยกไม่ออกแต่พิมพ์นี้ก็ห่างจากองค์เมื่อกี้ก็ไม่มากครับ ก็เลยถ่ายทำถ่ายทอดให้ได้ดูกันก็เป็นลักษณะอย่างนี้เนื้อก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ย ครับ แท้เก๊อะไรยังไงก็ให้พิจารณากัน ก็ มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ผมก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างที่ผมพูดบอกว่าพระทุกวันนี้เนื้อจะไม่ค่อยได้นะครับที่นำมาเล่นกันอยู่ ครับ เนื้อจะไม่ค่อยได้ทุกชนิดนะครับไม่ได้เฉพาะ พระซุ้มกอหรือว่าพระเนื้อดินของหลวงพ่อโหน่ง ไม่ว่าจะเป็นคือพระทุกชนิดก็คือไม่ว่าเป็นพระอะไรที่นำมาเล่นอยู่ทุกวันนี้ ผมว่าเนื้อไม่ค่อยได้ครับ ผมก็เลยพยายามถ่ายทำพระ ที่ผมมีอยู่นี่ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาว่านี่ผมว่าได้ ครับก็เลยมาถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ชมกัน ครับ เพราะฉะนั้นผมถึงพูดเรื่องธรรมชาติของเนื้อ แล้วก็เรื่องเนื้อที่ได้ก็คือสองอย่าง ธรรมชาติก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้ เสกสรรปั้นแต่งไม่ได้มันเป็นเนื้อหาธรรมชาติ ครับแล้วก็ฟอร์มพระ แล้วก็ เนื้อพระต้องถึง ธรรมชาติต้องได้ แล้วก็ ฟอร์มพระต้องดีต้องใช่ ครับ นี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ของผมที่พยายามถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันซุ้มกอนะครับเนี่ย แต่จัดอยู่ในพิมพ์ไหนผมไม่แน่ใจเพราะว่าห่างกันไม่เยอะเพราะฉะนั้น จากแต่ละองค์ที่ผมมีอยู่ทั้ง3องค์เนี่ย ห่างกันไม่เยอะนะครับเป็นพิมพ์ที่ใกล้เคียงกันมาก ผมก็เลยไม่กล้าการันตีว่าเป็นพระ ที่แบบ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไร ผมก็เลยไม่ได้แยกบอกไว้ แต่นี่ก็คือพระที่ผมมีหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน ครับ เป็นพระเนื้อดิน ของเกจิ ที่มีชื่อเสียงอีกองค์หนึ่งครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับ ก็สวยงามดีนะครับผมว่า เรื่องตำหนิเรื่องอะไรยังไงยังไงนี่ผมก็จะไม่ค่อยได้พูด ในเรื่องพระทุกชนิดแต่ผมดูที่ฟอร์มพระ ดูธรรมชาติของเนื้อพระ ดูเนื้อพระต้องได้ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษาให้ฟังสิ่งที่ผมพูด เอาไปพิจารณาดู เรื่องจุดเป็นจุดตายในพระเก๊ก็ทำได้แต่ไอ้พวกเนื้อหาเนี่ย ธรรมชาติกับเนื้อที่ถึงนี่พระเก๊ทำก็ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าไม่ถึงว่าจะดูไม่ออกครับ ก็เป็นลักษณะอย่างที่ผมพูดเนี่ยครับ จากศูนย์พระเครื่อง ARL ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับ ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ จากคลิปที่มีก็ถ่ายทำให้ได้ดูกันไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หน่อยครับขอบพระคุณ ครับผม